ระยอง...สายมู พุทธคุณแห่งทิศบูรพา ระยอง เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์น่าหลงใหล สถานที่ท่องเที่ยวโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์มากมาย ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ และศรัทธาไม่จางหาย วันนี้เราจะพาไปมูตามรอยความศักดิ์สิทธิ์แห่งบูรพาทิศ พร้อมบอกเคล็ดลับการมู สมหวังดั่งใจ หมู่แรก สายแก้ดวงตก พลิกชีวิต ครอบพุทธคุณล้างคุณไสย ต้องมากราบสักการะ โบสถ์มหาอุด ณ วัดโขดทิมทาราม อำเภอเมือง วัดที่เก่าแก่ที่สุดในระยอง สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย อายุกว่า ห้าร้อย ปี โบสถ์มหาอุดจะมีทางเข้าออกเพียงทางเดียว มีพุทธานุภาพ ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง โบสถ์มหาอุด บรรจุมนต์คาถา ขจัดเสนียดจันไรและคุณไสยไว้ ไหว้แล้ว พลังร้ายสลายทันที ไฮไลท์ของวัด หลวงพ่อขาว พระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย นั่งขัดสมาธิ มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี เคล็ดลับการมู ให้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา เข้าไปในโบสถ์มหาอุด จะทำให้มีอิทธิฤทธิ์เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ และให้นำปากกาเข้าไป สวดมนต์อธิษฐาน จะได้รับมนต์ขลัง นำไปเซ็นอะไรก็ราบรื่น หมู่ที่สอง หากขอพรที่ไหนไม่สำเร็จ ให้มาขอพรที่นี่ วัดสารนาถธรรมาราม อำเภอแกลง เป็นวัดที่มีมหาอุโบสถปูชนียสถานที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในภาคตะวันออก หลังคา มีรูปแบบจตุรมุข มีพระบรมธาตุเจดีย์อยู่บนยอดอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไฮไลท์ของวัด รูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ท่านเป็นฆราวาสผู้ทรงศีลที่เคร่งครัด ท่านคือเทวดาเดินดิน ขอพรอะไรก็มักจะสมหวัง ทั้งเรื่องการงาน ค้าขาย ขายที่ทาง เรื่องโชคลาภ หากขอพรที่ไหนไม่สำเร็จ ให้มาขอพรที่นี่ จะสำเร็จดั่งใจ เคล็ดลับการมู คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ชอบคนที่มีสัจจะ หากผู้ใดมีสัจจะ ขอพรได้ทุกข้อ แต่ต้องไม่เกินกรรมของตัวเอง หากสำฤทธิ์ผล ให้นำกล้วยน้ำว้ามาถวาย จะสุกหรือดิบก็ได้ หมู่ที่สาม ทุกคำขอพรสำฤทธิ์ผล พระบรมครูแห่งศาสตร์ทุกแขนง องค์พระพิฆเนศ วัดทักขิณาราม วัดหนองแฟบ องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ สูง แปดจุดหนึ่ง เมตร ปางมั่งมีสำเร็จ พระบาทของท่านจะมีลักษณะเป็นการย่างก้าว สักการะแล้วจะก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดนิ่ง พระพิฆเนศทรงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด อยู่เหนือปัญหาความขัดแย้งทั้งปวง และมีอิทธิฤทธิ์ในการประกอบพิธีต่างๆ ขอพรเรื่องใดก็สมหวังดังปรารถนาทุกประการ เคล็ดลับการมูให้สักการะองค์พระพิฆเนศวรด้วยเทียนหอมมงคล กรุ่นกลิ่นหอมจากสมุนไพร ว่านสาวหลง และเรี่ยวหอม ให้นำไปบูชาขอพร รอธูปดับแล้วนำกลับไปบูชาหรือจุดที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคล หมู่ที่สี่ สายสะเดาะเคราะห์สืบชะตาต่อชีวิต ต้องมาลอดใต้อุโบสถเรือนนารายณ์ทรงสุบรรณ ณ วัดท่ามะกอก อำเภอแกลง เป็นวัดที่สร้างด้วยศิลปะแบบผสมผสานสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงามตระการตา สีทองอาราม โดดเด่นแต่ไกล ไฮไลท์ของวัด อุโบสถเรือนารายณ์ทรงสุบรรณ ที่ถอดแบบจากเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณประจำรัชกาลที่เก้า งดงามจนขึ้นชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองแกลง เคล็ดลับการมู ก่อนลอดใต้พระอุโบสถให้เอ่ยชื่อ สกุล วันเกิด ตั้งนะโมสามจบ ข้าพเจ้า ลอดโบสถ์ ทุกโทษนานา ติดเนื้อหนังมังสา กรรมปัจจุบันให้พลันมาลายหายไป หมู่ที่ห้า สายดวงตก ขัดข้องขุ่นเคือง เกี่ยวกับการเงิน มีโชค มีลาภ ต้องมากราบสักการะสักครั้ง ณ วัดถ้ำเขาประทุน อำเภอเขาชะเมา เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่มีหุบเขา มีถ้ำเล็กๆ ซ่อนอยู่ภายใน ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบร่มรื่น ภายในถ้ำมีลานสวดมนต์ที่มีพระพุทธรูปสามองค์ ให้สวดมนต์ถวาย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแปรเปลี่ยนเสียงสวดมนต์ให้เป็นโชคลาภ วาสนา ดั่งคำขอทุกประการ ไฮไลท์ของวัดคือการล่องเรือลอดถ้ำตามหาวัดในหุบเขา เคล็ดลับการมู ด้านหน้าถ้ำจะมีพระปางป่าเลไลองค์ใหญ่ ใครที่กำลังดวงตก ขัดข้อง ขุ่นเคืองเกี่ยวกับการเงิน ให้โยนเหรียญ ต้องเป็นเหรียญสิบเท่านั้น เล็งให้ตรงกับฝ่ามือของท่าน ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น แล้วค่อยโยน มูที่หก ที่สุดของเส้นทางมูวันนี้ ไม่มูไม่ได้ เทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก หลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย ท่านเป็นพระอาจารย์ผู้มีคาถาวิชา ด้านความศักดิ์สิทธิ์ จนเป็นที่น่านับถือทั้งไทยและเทศ เป็นพระที่ยึดมั่นในพระธรรมวินัย ถ้าจะกราบอัฐิหลวงปู่ ให้มากราบที่กุฏิเก่าหลวงปู่ ข้อห้าม สตรีห้ามเข้าด้านใน บุรุษเข้าได้ แต่ห้ามนั่งทับเบาะที่นั่งที่กางไว้ด้านหน้าหลวงปู่ทิม ดังคำ อย่าทับรอยครู ไฮไลท์ของวัด องค์หลวงปู่ทิมจำลองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นเนื้อทองเหลือง ปิดทองคำแท้ และด้านในหลวงปู่ทิมมีหัวใจ เจ้าอาวาสบอกว่าต้องทำให้หลวงปู่มีชีวิต เคล็ดลับการมู ทางเข้าหอฉันมหาอุตโม ด้านบนประตู มีพระปิดตายันยุ่ง ถ้าใครเคราะห์ไม่ดี เคราะห์ร้าย ดวงตก ให้เดินอธิษฐานผ่านประตู จะได้ตามคำขอทุกประการ สาธุค่ะ